สวัสดีค่ะพี่น้องคะดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนมื้อนี้มาที่สวนอินทผลัมของพ่อเคนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวนอินทผลัมนายเคนอินทผลัมนะคะบ้านหยังก็พ่อ
บ้านวังมน
บ้านวังมน
ตำบลหนองเหล่า อำเภอม่วงสามสิบ
ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ วัดอุบลราชธานี
สาวน้ำยืนมา ปีที่สามมั้งเนาะพ่อเนาะ
ปีที่สามครับปีสาม
ปีที่สามที่มาเยี่ยมมายามสวนอินทผลัมของพ่อนะคะ ทั้งเบิดจักต้นค่ะคะพ่อ
แต่ต้นใหญ่มันนี่แปดสิบต้น
แปดสิบต้นต้นใหญ่ที่ออกหน่วยแล้วเนาะ
ต้นนี้ม้วนรุ่นน้อยๆนี่จะ
ปลูกไม้อีก
ไปรวมกันแล้วมันประมาณร้อย
ปลูกไม้อีก
สามสิบสี่สิบต้นนี่นะว่า
บู๊พี่น้องเลย
อืม
<laughs> รวมแล้วก็ประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบต้นเนาะแต่ว่าที่ที่ออกหน่วยนี่แปดสิบต้น
เออเขาว่า แปดสิบต้น
นี่ปีที่เท่าใดนะคะ ที่เขาออกหน่วยพอ
ปีที่สามเหรอปีที่สามไปแม่นแม่นแม่น
ปีที่สามเนาะปีที่สามปีแรกเป็นปีที่สี่นั่นมันหน่อย
มันมันบ่หลายบ่หลายก็เลย
มันบ่หลายแม่นบ่ อ่า แต่ว่าสาวน้ำยืนได้เคยถ่ายสวนเกษตรนะคะก็มาสวนพ่อเป็นปีที่สามนะคะ ปีนี้ ปีนี้เป็นจังใดแน่คะพ่ออินทผลัมในสวน
ครับ
ออกจันดีบ่
ออกจันทร์มันก็ออกขั้นแรกมันออกต้นม้วนม้วนจันทร์นี่มันสิออกประมาณเดือนธันวา
จ้า
พอเขียนไว้อยู่
จ้า
เดือนธันวามันก็มีไล่เลี่ยกัน มันก็สิออกตัวนี้มันสิออกห่างกันอยู่
อ๋อเป็นเป็นหลายรุ่นแม่นบ่
เป็นสองรุ่นเป็นหลายรุ่นเป็นหลายรุ่น
เป็นหลายรุ่น
แม่น
ที่ที่เดือนธันวาแม่นบ่คะนี่
แม่นแม่นเดือนธันวา
นี่เฮาตัดได้ช่วงใดคะ
พร้อมตัดแล้วครับ
พร้อมตัดแล้ว
แม่นแม่นตัดเลย
ชิมได้แล้ว
ชิมได้แล้ว
กินได้แล้ว
กินได้แล้ว
ใส่เบิ่งแม่นบ่พ่อ
<laughs>
หยิบเบิ่ง
เออ
<laughs> เอ้าคือหล่นง่ายแต่ละพ่ออืมปีนี้คือหวานแต่ว่าอืม
บ่ฮู้คือกันมันเป็นอะไร
แหดคอเลยพี่น้องคะปีนี้รสชาติหวานขึ้นรสชาติดี
อืม ดี บ้านบ้านขึ้นก็แม่นแม่น
จ้ะแล้วปีนี้เจอปัญหาหยังบ่คะพ่อ
ก็หมวด มันจะมีเชื้อรานะครับเชื้อรา
อืมปัญหามี
อืมมีเชื้อรา
เรื่องเชื้อราบ่คะปีนี้อ๋อจ้ะได้ประมาณทั้งเบิดจักจันพ่อรุ่นแรก
แม่นแม่นแม่น นี่รุ่นแรกนี่ประมาณร้อยร้อยร้อยจันครับ
ร้อยจันนะคะพี่น้องคะ
ประมาณเดือนธันวานี่นะ
ตั้งแต่เดือนธันวามา
เออ
จ้ะพร้อมขาย
พร้อมขายแล้วครับพร้อมขาย
ถือว่าเปิดสวนเลยบ่คะพ่อหรือจั่งใด
แม่นมันก็สิเปิดพอเปิดเปิดแล้วกัน
<laughs> น้องชายน้องตังส่งข่าวหนูเลยได้มาเยี่ยมมายาม
อืมเออ อืม
ว่าวันที่สามมิถุนาจะเปิดสวน แต่พอผู้เฝ้าอยู่สวนบอกว่าเปิดโลดว่าซั่น
พร้อมสิให้พร้อมสิขายแล้วนั่น
มามื้อนี้ก็ขายมื้อนี้เลยเนาะพ่อเนาะเออเพราะว่ามาชิมแล้วหวานหวานพี่น้อง
ถึง แม่นแม่นอืม
แต่ว่าปีนี้เขาจะเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง หรือว่าแฮ่งเป็นแบบนี้แฮ่งหวานก็บ่ฮู้
อืม
เขาคือจังแตกรายงานนะคะพี่น้อง
แต่แม่นๆนะครับ
เนี่ยจะเป็นแบบนี้
เขามักแต่ได้หมดลูกค้า
แต่หวานเด้ ย้อนเป็นแบบนี้นั่นแห้งหวาน
เออ
เนาะซุปีเฮาสิบ่เห็นแบบนี้
แม่นๆ แม่นๆ มันสิเกลี้ยง
มันจะหน่วยเกลี้ยงไปเลยทุกปี
อืม
แต่ว่าปีนี้มีแบบเป็นเป็นไร่ง่าแบบนี้พี่น้อง แต่เรื่องหวานนี่หวานขึ้นกว่าเก่าหลายพี่น้องต้องมาชิมนะคะ พ่อบอกว่ามาตอนใดก็ขายตอนนั้น
เออ พร้อมสิขายแล้ว
<laughs> พร้อมแล้ว พร้อมแล้วเนาะพ่อเนาะอ่าน้องทรายส่งข่าวน้องตังน้องตังนี่เป็นแฟนคลับของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
แม่น ๆ พร้อมแล้ว อ๋อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋อ
อ่าพ่อก็เป็นว่าซั่น
<chuckles>
<laughs> แม่ก็เป็นบ่
บ่
อ๋อจ้ะม่วงสามสิบมื้อนั้นได้ไปเบิ่งบ่
เบิ่ง บ่ บ่ บ่ได้ไปบ่
อ๋อบ่ทันได้ไปเบิ่ง
บ่ทันไปเบิ่ง
น้องชายเลยส่งข่าวว่ามาเลาะเบิ่งแหน่เอื้อยมาเลาะเบิ่งไว้แหน่ว่าซั่น
อืม
อ่าเพื่อได้เอาไปฝากอีหล่าอุ๋งอิ๋งจักจั่นว่าซั่นนะคะ
เออ
มื้อนี้เลยมาชิมเบิ่งก่อน
อ๋อ
ขอบคุณที่เป็น เอฟ ซี เพิ่นนำเนาะ
อืม
ขอบคุณที่เป็น เอฟ ซี เพิ่นนำไปไปเบิ่งไกลๆเบิ่งไปเบิ่งไกลๆจ้ะพ่อคะอันอินทผลัมนี่อายุเท่าใดนะพ่อถึงตัดได้ตั้งแต่ปลูก
มันต้องห้าเดือน
ห้าเดือน
ร้อยห้าสิบมื้อ
อืมตั้งแต่ผสมเกสรบ่คะ
แม่นแม่นผสมเกสร ถ้านับแต่ผสมเกสรมา
จ้ะ
ก็ร้อยร้อยห้าสิบมื้อ
ร้อยห้าสิบมื้อ นี่นี่ได้จักมื้อละคะพ่อวันที่เพิ่นอยู่ไสน้อบัดนี้
วันที่น้อวันนี้
วันที่อยู่ไสน้อว่าซั่น
นี่ ๆ ๆ
นั่น
วันที่ยี่สิบสามธันวาผสม
ยี่สิบสามธันวา
มื้อนี้วันที่ยี่สิบสาม
วันที่
พฤษภา หกหกแล้ว
หก
หกห้า หกห้าถึงหกห้าได้นี่
พามีนาเมษาพฤษภาห้าเดือนร้อยห้าสิบมื้อพอดี
ห้าเดือน
เออ
เลยมัน
ร้อยห้าสิบมื้อพอดีเลยค่ะพี่น้อง
ครับนี่ล่ะมัน มันสิได้แล้ว
จ้ะแต่เบื่อหวานอีหลีพี่น้องหวานอีหลีกรอบหวาน
อืม
อินทผลัมบาฮีกินสดเนาะพ่อเนาะ
แม่น บาฮีกินสด
บาฮีกินสดนะคะพี่น้อง
ก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลย
ได้ฉีดยาฆ่าแมลงบ่คะพ่อ
บ่ บ่ได้ฉีด
บ่ได้ฉีดอืมค่ะ
พอฉีดแต่ปุ๋ย แต่ปุ๋ยน้ำปุ๋ยหยังบำรุงนะ
ปุ๋ยทางไปทางใบ
บ่ทางใบทางใบ
แล้วปุ๋ยข้างในอันนี้ก็ใส่คือเก่า
นี่ใส่สองกิโลประมาณนั้นล่ะ
อืมค่ะ
ต่อต้นมัน ก็ใส่ไปสองกิโลอ้อมผู้จุงพุ่มนี่ก็หลายเดือนแล้วล่ะ
ต้นหนึ่ง ค่ะต้นหนึ่งใส่ประมาณสองกิโล
แม่นครับ
ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังได้ใส่บ่คะพ่อ
แต่ปีนี้พอบ่ทันใส่ปุ๋ยฝุ่นขี้ไก่
อืมค่ะ
ฝุ่นขี้ไก่เอาเลยเก็บไว้พู้นอยู่บ่ทันใส่
จ้ะแล้วปีนี้เฮ็ดจั่งใดพ่อรสชาติเขาคือจั่งหวานขึ้นกว่าเก่านี่พ่อว่าพ่อเพิ่มหยังแหน่ปีนี้
โอ้ย พ่อบอกมันก็จะ มันสิแม่น คันแม่นแม่นก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังมันธรรมดานะ เพราะว่า เพราะว่ามันก็ได้ อือ แต่ว่าพอบ่ทันว่าสิเอาหยังล่ะมาใส่อีกอยู่ ฉีดใส่อยู่
เพราะว่าอายุต้นยิ่งหลายลูกแห้งหวานในแบบนี้รสชาติแห้งดี
อีหยังคะ เกี่ยวอยู่บ่ฮึ
ฮะ
เกี่ยวบ่พ่ออายุต้นเขาหลาย
เพราะว่าแม่ เพราะว่ามันแม่นอยู่นะต้นก็ดาย
ต้นเขานี่จักปีแล้วนะคะพ่อต้นเขานี่
แม่น ห้า พอปลูกปี ปีหกศูนย์
ปลูกปีหกศูนย์
แม่น มันคือพฤษภาจักหกศูนย์
หกศูนย์ฮอดปีนี้หกหก หกปีแล้วได้พ่อ
หกปี
จ้ะ
สามปีมันสิออก
จ้ะ
ออกออกหนึ่งปีนะ
จ้ะ สามปีออกพี่น้องปีนี้รสชาติหวานหวานมาซิมเบิ่งเด้อมาซิมมาซื้อพี่น้องค่ะพ่อเปิดขายแล้วนะคะ
ออกต้น อืม พร้อมขายก็มามาร้อยใจนั่นละ
กำหนดการ จ้ะก็
มันพร้อมขาย
เอาบัดตานี่ขายจังไดพ่อบัดตานี่
เพราะว่า
จ้ะ
เขาขายสองสองร้อยห้าสิบต่อต่อ
กิโลกรัมละ
ต่อโล
ค่ะ
กิโลกิโลกรัม
สองร้อยห้าสิบเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จ้ะ
ก็เลยแต่ก่อนๆพอเปิดสามร้อยพุ่นแล้วแต่ปีที่ผ่านมาปีนี้เออ
จ้ะ เอาสองร้อยห้าสิบ
แม่น
คะใส่เลยบ่คะพ่อ
ครับ
บ่บ่บ่ได้เลือกหน่วยใหญ่หน่วยน้อย
บ่ได้เลือกแล้วมันใหญ่น้อย
จ้าเป็น
มันก็บ่บ่ใหญ่เลื่อนกันนะโอ้พอเช้า
จ้า จ้า
ยืนมันก็อยู่คร่าวๆเดียวกัน
จ้า ค่ะเอาพี่น้องคะพ่อเปิดขายแล้วเด้อค่ะเด้อสองร้อยห้าสิบบาทออกจากสวนคละไซส์อ่าผู้ใดอยากได้
ครับแม่น
อยากเมาจันกับฝ้าวมาเนาะพ่อเนาะ
แม่นอ่ะ
เดี๋ยวต่อไปสิเหลือแบบเขามาตัดก่อนมันสิบ่ได้เมาจัน
มันสิเหลือม้วนสุดท้ายที่มันสิยามแล้วมันตก
อืม
ช่วงนั้น
ยังมีเขียวๆอยู่นะคะพ่อ
แม่นเขียวๆของมันล่ะ
ค่ะก็จะเป็นรุ่นถัดๆไปแม่นบ่ปีนี้แปลกเนาะ
มิถุนาพุ่นแหล้วกรกฎาคมว่าจังว่าสิ
เขาออกบ่พร้อมกันเนาะ
แม่นออกออกบ่พร้อมกัน
อืมค่ะ
ม่วนที่ว่าสิขายประมาณร้อยร้อยจันเท่านั้นเด้
ค่ะที่พร้อมแล้วนี่เนาะที่ซุกนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นพร้อมสุกแล้ว
กินก่อนหมู่
ค่ะ
อืมกินก่อนหมู่
มาเด้อมากินก่อนหมู่พี่น้องค่ะสองร้อยห้าสิบบาทหวานๆเลยค่ะปีนี้อืมแหกคอเลยค่ะ
ส่ง ส่งเคอรี่คือเก่าอยู่บ่พ่อ
ถึงบ่พอคือบ่มีเด็กน้อยส่งให้เนี่ย <laughs>
ให้สาวน้ำยืน
มาซื้ออยู่สวนพี่น้องมาซื้ออยู่สวน
ให้สาวน้ำยืนเอาไปส่ง
อืมผู้ใดจะผู้ใดจะมาเป็นแม่ค้าอืมมาเป็นแม่ค้ามาซื้อเอาไปขายกะมาคุยกับพ่อเอา
แม่น
อืม
คุยกันได้เนาะ
ค่ะผู้ใดอยากเอาไปขายต่อกลับมาคุยกับพ่อเอาจ้ะ
ไปอยู่กัน ปีที่ที่แล้วตลาดกกย่างมัน
เพิ่นมาเอาบ่คะ
เพิ่นมาเอา
ค่ะถ้าผู้ใดสนใจ
เอาสองสามเที่ยว
ค่ะ
ก็เบิดซ้ำ
จ้ะผู้ใดสนใจก็มาคุยกับพ่อเอาเด้อ
ปีที่ แม่นแม่น
ค่ะแต่ว่าเปิดอยู่หน้าสวนเนี่ยหมายถึงกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทเปิดก่อนหมู่กินก่อนหมู่แซ่บก่อนหมู่พี่น้องหวานๆเลยค่ะหลายเป็นร้อยจันที่พร้อมแล้วตอนนี้นะคะ
เออ ประมาณร้อยกว่าจันนะเพราะว่า
จ้ะที่สวนอินทผลัมนายเคนอินทผลัมบ้านวังมนตำบลหนองเลาอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะสวนสาวน้ำยืนกับมาเลาะเบิงไว้ว่าเสียวจันใดไปฝากอิหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ สิเลือกจั่นใดน้อไปฝากว่าตานี้มันละหวานสุจันพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> สิเอาจั่นใดดีน้อว่าซั่นบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แค่มาชมสวนอินทผลัมของพ่อเคนเนาะค่ะ
แม่นแม่นครับ
เป็นจั่งใดปีที่ผ่านมาพ่อ กำไรขาดทุนอยู่บ่หรือจั่งใด
ก็ได้ประมาณอยู่ตัวอยู่นะ
อยู่ต่อ
เออ
<laughs> พ่อเนี่ยแปดสิบต้นเฮาลงทุนหลายบ่ปีหนึ่งประมาณ
โอ้ แต่ลูกม่วนนี่สั่ง สั่งมาเขาว่า สองหมื่น กว่าบาทอะนี่
ค่ะ แค่แค่ห่อเขานี่
แค่แค่ แค่ผ้าห่อผ้านี่แหล้ว
แค่ผ้าห่อก็สองหมื่นแล้วว่าซั่น
ผ้าห่อนี่มันก็ตกประมาณ
จ้ะ
สามสิบ กว่าบาท ห้า ห้าสิบนี่
บ่แม่นเป็นแสนอยู่บ่พ่อ
จะเป็นแสนแหล้วแม่นๆ
รวมปุ๋ยรวมหยังนี่
ๆ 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 เป็นแสนนั่นล่ะ
ลงทุนปีละเป็นแสน จ้ะ
อืม
ปีที่แล้วอยู่โต
อยู่ ก็บ่ ก็ได้อยู่แต่ว่า
ปีนี้สิกำไรบ่น้อปีนี้
ก็สิมีเป็นบางส่วนนะ เพราะว่ามันก็บ่ มันก็จักสิพอปานใดนะ มัน เบิ่งมันก่อน
ฝนเนาะ
มันติดฝนมันอาจสิ
จ้ะ
ถ้าฝนบ่รึมหลายเขาก็สิ
จ้ะ
ไปได้ดีอยู่ คือจั่ง มัน มันขาดน้ำติเพิ่นเนี่ย
ปีนี้บ่พอน้ำบ่คะ
อือ ปีนี้บ่พอน้ำ พอต่อมาแต่พู้นติล่ะ
อืม น้ำเบิด
ต่อมาจากสวนนอกพู้นเลย
ค่ะ
น้ำเบิด
ปีนี้น้ำเบิด
เออ แม่น
ปีที่แล้วโพดน้ำโพดน้ำรุ่นสองที่พ่อพ่อรุ่นสองร้อยก็จัน
อื ม อืม
บ่ได้เลย
แม่น ๆ มัน
เขาเขาเป็นอาการจั่งใดพ่อ
แตกเขาแตกถิ้ม แตกถิ้ม
แตกเลยแม่นบ่
แม่นที่รุ่นที่สอง
โอ้แต่เสียดายแฮงพี่น้องว่าแม่นสิได้กินอินทผลัมรุ่นที่สองในปีที่แล้วเป็นงามแฮงเนาะตอนแรกพ่อเนาะ
แม่นๆ ๆ ๆ
แต่ว่าเขามาแตกตอนจะแก่แล้วแม่นบ่
แม่นมันแก่แล้ว มันกำลังนั่นล่ะ
อืมค่ะแต่เสียดายพี่น้องอ้าวปีนี้มาซอยพ่อเคนเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งซอยกันแต่เรื่องหวานรับประกันเลยค่ะปีนี้หวานเจี๊ยบเลย
อืม
อันแหดคอ หวานจนแหดก็ว่ามันกินน้ำผึ้งแหม คือเขากัดเข้าไปเนาะรสชาติคล้ายๆน้ำผึ้ง
อ๋อ ครับ
ค่ะ อินทผลัมบาฮีกินสดสีเหลืองนะคะพร้อมขายแล้ว
รุ่นแรกมากินก่อนหมู่เลยเนาะ
จ้ะกินก่อนหมู่เลยจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะมื้อนี้พาเยี่ยมชมสวนอินทผลัมผู้ใดสนใจกะติดต่อเดี๋ยวเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าถ้าจังใดก็ทักหาสาวน้ำยืน
อืม
พอเพิ่นบ่มีผู้ส่งซอยส่งอ่ากะอยากชิมอยากกินเบิ่งกะลองทักหาแล้วกันนะคะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามค่ะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ